ถ้าขออนุญาตให้สวมหมวกบอร์ดกฟผ.ชั่วคราว แล้วเขากลัวอะไรในเรื่องของการที่จะขายราชบุรีหรือว่าจะหา partner หาคนที่จะมาร่วมทุนหรือว่าแปรรูปหรือให้มีการแข่งขันเนี่ยกลัวอะไรครับ
คือระบบอย่างนี้นะฮะระบบราชการกับระบบรัฐวิสาหกิจเนี่ยนะฮะ เข้าง่ายเข้าทำงานง่ายแต่ออกยาก
อืม
นะครับ แต่บริษัทเอกชนเนี่ย เข้ายากยากแต่ออกง่าย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น แนวความคิดอันนี้ก็อยู่ในหัวของพนักงานก็คิดว่าถ้ามันแปลจากรัฐวิสาหกิจ ซึ่งเป็นกึ่งราชการไปเป็นเอกชนเอ๊ะเราอาจจะออกง่ายนะครับเพราะในแง่ของเอกชนเนี่ยถ้าเราทำตัวไม่ดีนะฮะเกเรเหลวไหลถูกเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็ไปแล้ว แต่ที่นี่เนี่ยนะฮะจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือรัฐวิสาหกิจอื่นเอาคนออกยากมาก ต้องมีการสอบสวนตั้งกรรมการคือวิธีการที่จะเอาคนออกนี่ยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยถ้าเผื่อไปเป็นเอกชนแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยทำงานเอกชนมาตลอดนะครับแล้วก็เคยรับราชการอยู่อยู่พักหนึ่งอยู่ที่ตัวเรานะฮะถ้าเราทำงานมีประสิทธิภาพดีเนี่ยนะครับอยู่ในเอกชนจะเจริญมากกว่าอยู่ในรัฐวิสาหกิจเพราะในรัฐวิสาหกิจจะมีเรื่องของอาวุโสเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะฮะแต่ในเอกชนเขาไม่ใครฝีมือดีไปเลย
ครับ
นะครับ
ถ้าระดับไม่ใช่พนักงานแต่ระดับผู้บริหารนะครับถ้าให้พูดอย่างไม่เกรงใจผู้บริหารที่นั่งระดับสูงนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ผู้บริหารเองเนี่ยเขาเขาเขากลัวมันเรื่องการแปรรูปหรือเรื่องการสร้างการแข่งขันเรื่องไฟฟ้าตรงนี้
ถ้าเผื่อผมสวมหมวกว่าผมเกิดเป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตผมไม่กลัว เพราะผมเชื่อว่าเลยนะฮะว่าในการที่แปรรูปแล้วเนี่ยรายได้ต่างๆของพนักงานทุกระดับจะดีขึ้น เพราะว่าประสิทธิภาพของการดำเนินงานจะดีขึ้น
นั่นถ้าสวมหมวกพนักงาน
สวมหมวกพนักงานหรือสวมหมวกผู้บริหารก็จะเหมือนกัน
ผู้บริหารก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันฮะเหมือนกัน
ผู้บริหารสูญเสียอำนาจไหมถ้าเกิดมันมันลงโรงไฟฟ้าก็ต้องมีคนอื่นเข้ามาร่วมบางส่วนแยกแยกไปเราก็เหลือแต่สายส่งหรือว่ามีลงลงบางอันเนี่ยอันนี้ยังไม่ยังไม่อยากถามตรงๆจะต้องให้บอร์ดประเมินนิดหนึ่งเนี่ยผู้บริหารจะรู้สึกเสียอำนาจหน่อยไหมครับ
ไม่น่าจะรู้สึกเสียอำนาจนะเพราะว่าในการแปรรูปไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็มันอยู่ว่าเราถือหุ้นเท่าไหร่ถ้าเราถือหุ้นน้อยกว่าห้าสิบก็เป็นเอกชนถ้าเรายังถือหุ้นอยู่ห้าสิบเอ็ดมันก็ยังเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างอย่างอย่างโรงราชบุรีเนี่ยสมมุติว่าไปไปเป็นเอกชนสมมติว่าเราการไฟฟ้าฝ่ายผลิตถือหุ้นสักสี่สิบเก้าแล้วให้เอกชนถือห้าสิบเอ็ดมันก็จะบริหารอย่างมีประสิทธิภาพแบบแบบภาคเอกชนภาคเอกชนนี้ถ้าไม่มีประสิทธิภาพก็อยู่ไม่ได้นะฮะเจ๊งได้นะฮะ
อืม คุณทวีใช้คำว่า
แต่แต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่มีวันเจ๊งนะฮะทำยังไงก็ไม่เจ๊ง
คุณทวีใช้คำว่าผู้บริหารไม่น่าจะกลัวแต่จริงๆแล้วเขากลัวหรือเปล่า
ผมคิดว่าถ้าให้ผมเดาใจนะครับผมว่าเกินครึ่งไม่กลัว
เกินครึ่งไม่กลัว
คนที่กลัวนี่คือคนที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการทำงานปัจจุบัน
คุณสิทธิพรกลัวไหมครับ
ผมไม่กลัวครับ
อืม
คืออาจารย์ผมบอกแล้วว่าผมเป็นเป็นลูกจ้างนะครับทำงานตรงไหนก็ได้เงินเดือนทำงานอย่างนี้แหละครับแล้วก็ผมก็ทำงานมาตลอดชีวิตก็ก็ทำอย่างอย่างหามรุ่งหามค่ำไม่เคยไม่เคยกลัวเกรงอะไรทั้งนั้นนะครับมีอะไรก็สู้กันไปมีปัญหาก็แก้กันไปนะครับก็อย่างที่มาออกมาคุยมาว่าคุยกันอยู่วันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งผมรับผิดชอบตรงนี้อยู่ผมก็มาบอกกับท่านกรรมการบอกว่ามาออกทีวีมาคุยกันกับประชาชนชี้แจงให้เขาเข้าใจนะครับผมเชื่ออย่างนี้อาจารย์ครับ แนวทางปฏิบัติการของการไฟฟ้าเองเนี่ยผมยังยังมีความภูมิใจอยู่ในองค์กรนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยผมว่าเป็นองค์กรที่ยังคำนึงถึงประสิทธิภาพอย่างมากนะครับเรากำลังเราเราเราไม่ค่อยไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องงานนะครับ
ครับ
ผมเองผมผม พอมีงานเราทำก่อนเป็นของใครว่ากันทีหลัง
อืม
ผมว่าอย่างนี้ยังมีเกิดที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเรายังเรายังคำนึงถึงงานมากกว่า ไอ้ไอ้คำที่เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมขององค์กรได้ไอ้รักองค์การมุ่งงานเลิศเทิดคุณธรรมผมเชื่อว่าคนการไฟฟ้ายังรักษาสิ่งนี้ได้อย่างอย่างเต็มภาคภูมินะครับและยังมั่นใจว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเป็นแหล่งทรัพยากรบุคคลนะครับที่สร้างขึ้นมาผมว่ามีไม่มากนะครับในประเทศไทยนะครับที่ยังมีบุคลากรอย่างนี้อยู่ผมผมอยากจะเรียนภาพให้เห็นนิดนึงอาจารย์ คนการไฟฟ้าเนี่ยนะครับเวลาเวลา มีใครมามาว่าว่าการไฟฟ้าเนี่ยเขาจะเขาจะสู้นะ
อืม
เขาจะต้องเถียงอย่างผมเนี่ยผมเถียงตะพึดใครว่าไฟฟ้าอยู่ผมเถียงตลอดนะครับ หลายองค์กรเนี่ยนะครับเวลามีคนว่าเนี่ยเสริมเลย แต่ผมเชื่อว่าอาจารย์จะไม่เห็นไม่เห็นอย่างนี้จากคนการไฟฟ้านะครับเพราะสิ่งนี้คนไฟฟ้ายังมีอยู่และยังรักษาสิ่งนี้ให้กับบ้านกับเมืองอยู่
อืม